สวัสดีครับ ผมบีฮะ วันนี้อยู่ที่ศูนย์ฟอร์ดวันนี้เรามาติดตั้งชุด Wide Body จาก WILD ฮะ ติดตั้งใน Ford Ranger เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับเจ้า Ford คันนี้ฮะ ชิ้นแรกชุดครอบกระจัง ชุดที่ 2 เป็นชุดครอบกันชนนะครับ ชุดนี้มีข้อดีอย่างไร ไม่ต้องเจาะรถลูกค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงครอบเข้าไปทั้งนั้น สนิท คิ้วล้อฮะเพื่อโป่งล้อที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อรับกับล้อของลูกค้าที่เปลี่ยนมา 2 ก็คือป้องกันทรายหินดีด เวลาลูกค้าเปลี่ยนล้อมาป้องกันสีรถ เพื่อให้รถคันนี้ฮะมีความดุดันหล่อเหลามากขึ้นครับส่วนราคาอยู่ที่ 16,900 บาท อยู่ที่ Zensei Auto ครับผม
Get low when the whistle go.